I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. She look better in
ยังโอ motherfucker yeah
อะไรเนี่ย
ไม่ง่ายมึงเป็นไงสันนะ
สัตว์ ยังโอมเฉยหันข้างนี่หันข้าง
ไอ้เหี้ย
นี่ยังโอม
ช่างแม่งโอ้
บอกช่างว่าอะไรเนี่ย
ไปช่างบอกโหพี่ทำไมหน้าตาซึมๆจังบอกโอ้ยยังไม่ได้นอนไอ้สัตว์ตักดังอมให้กูทั้งนั้นน่ะ นั่งเลยเติมลืมตามาเป็นไงล่ะชีมีหนูโต้เลยกูมาสวัสดีครับผม
เออ
ก้องทรงเอ
นี่
นี่วันนี้ครับผมวันนี้ผมจะมาทำเมนู ทีเด็ดนี่เห็นไหมนี่ขาหมู
อ่า
นี่ ผมจะทำเมนูนี่เลยครับผม ขาหมูร่มเกล้า
จะ
นี่
เขามีแต่ขาหมูเยอรมัน
โอ้ยเหี้ยไก่เปลี่ยนไปแต่ทำที่ร่มเกล้าก็พอแล้วแต่
อ๋อ อ๋อเป็นขาหมูร่มเกล้า
เอาเป็นแบบนี้นะขาหมูเยอรมันทำที่ร่มเกล้า
เออ
มีคนเห็นเธอที่เยอรมัน เมื่อก่อนเธอชื่ออีจัน ตอนนี้เป็นนิจันจิลานี่เป็นไง
ใคร
ไม่รู้เคยได้ยินมา
อ๋อ
นี่ครับผมโอ้ย ดูขาหมู
ขานี้เท่าไหร่
โอ้โหขานี้ประมาณ200 กว่าบาท
200 กว่าบาท
นี่เป็นขาหลัง
ขาหลัง
แล้วผมบอกเอาขาซ้าย
อ๋อ
แต่ได้ขาขวามา
เอา
นี่
ขาซ้ายลอยกว่า
ขาซ้ายจะอร่อยกว่าไอหมูตัวนี้มันถนัดซ้าย
อ๋อ
ใช้ข้างซ้ายบ่อยมันเนี่ยก็กล้ามเนื้อเยอะ
อ๋อ
คนเขาซื้อไปก่อน
อ๋อ
ก็เลยได้เป็นขาขวามา
ขาขวามา
แล้วหมูตัวนี้นะเป็นหมูตัวเมียเลยนะ
เออ อาจารย์ประวัติมันเยอะอ๋อดูเป็นหมูตัวเมียเพราะว่ามันไม่มีขนหน้าแข้งใช่ไหม
ขนหน้าแข้งไม่มีเพราะหน้าแข้งมันโดนตัดทิ้งไปเลย ซื้อมาก็ซื้อยกมาเลยนะ
อ่า
มันเป็นขามาเลย
อ๋อ
เนี่ยตีนมันก็มีไหนตีนเราอยู่ไหน
ตู้เย็น
อ๋อตีนอยู่ในตู้เย็นแล้วทอดตีนกินไปด้วยเลยไหมแถมคากิเยอรมัน
<laughs> คากิเยอรมัน
มีปะวะ
ไม่รู้
ลองดูไง
เออเอาไปด้วยนะในตู้เย็นอะ
ฮะ เฮ้ยต่อได้ปะวะ
อะไรนะ
ต่อกับคืน ถ้าเดามั่วเลย
เนี่ย มันเหมือนมือผม
ไอ้ตัวไอ้มึงเหมือนแล้วตีนมือมึงเหมือนตีนหมูแล้วแหละไอ้ควย นี่นะเพื่อนๆซื้อนะก็บอกให้เขาตัดให้เลยนะ
เนี่ย
ถ้าเรามาตัดเองเรียบร้อยมีดเบิดพังมันนะที่จริงเขาจะใช้แค่ตรงนี้นะเห็นไหมเขาใช้ขาหน้า
อ๋อ
ขามันเล็ก
อ๋อ
ขาหมูเยอรมันเห็นไหมที่เขาทำอ่ะ
อ๋อ
แต่แหมระดับก้องทรงเอทำ
อันนั้นของเขาอะไร
ขาหมูเยอรมัน
ของเรา
ขาหมูเยอรมัน ตอนแรกอะเนี่ยผมจะต้องเอาใบกระท่อมไปอบให้แห้งก่อนแล้ว
ไม่ใช่
นี่เขาเรียกใบอะไร
ใบกระวาน
ใบกระวานนะครับผมนี่ก็ผมจะใส่ใบกระวานนี่ก็
เรามีมัน
เรามีมันปิ้งนะครับผม ขายอะไรลุง
นะ
กล้วยปิ้ง
ขายอะไร
กล้วยปิ้งอร่อยนะตอนนี้
ขายกล้วยขายมัน
กล้วยปิ้งมีไหมกล้วยปิ้งเอากล้วยปิ้ง
ครับ
ครับผม
ได้เลยถูกต้อง
จอดเลยเมื่อกี้มีใบกระวานนะ
อ่า
แล้วก็เม็ดผักชี
ครับ
นี่พริกไทยกระเทียมนี่รากผักชี
อ่า
ผมจะตุ๋นก่อน
ตุ๋นก่อน
อันนี้ก็ล้างเกลือมาอย่างดีแล้วเมื่อกี้จีต๊วยมาล้าง
อ่า
เดี๋ยวเอาไปใส่เลย
ใส่เลยเหรอ
เริ่มเลย
อันนี้เราอันนี้น้ำไปแล้วนะ
อันนี้ผมตุ๋นเตาถ่านตุ๋นไว้ประมาณ2 ชั่วโมง
เอากี่กล่องดี
นี่
อะไรนะครับ
นะครับ
กี่กล่องดี
กี่กล่องกล่องหนึ่งครับ
น่าจะเอาสัก5 กล่อง
กล่องละ10 บาทป่ะล่ะลุงล้อเล่นหยอกนะ
สัก 5 กล่อง5
กินข้าวยังลุงกินข้าวยังกินข้าวยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับผม
อ๋อนึกว่าจะอยู่กินข้าวผมด้วย
นี่ลุงชื่อร้านกล้วยปิ้งลุงหนวก นี่
โอ้ถ่ายคลิปด้วย
นี่
นี่
ใครเห็นลุงผ่านไปผ่านมาแวะซื้อได้ครับร้านนี้กล้วยปิ้ง
นี่ กล้วยปิ้งลุงหนวก
รับรองว่าซิ่งนะลุงนะ
เท่าไหร่ลุง
40ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาเอาลุงไปก่อนเลย
40 บาท ไป
เดี๋ยวผมไปหาโอ้ยนี่มี Facebook อ๋อ search นี่เลย Facebook
กล้วยปิ้งลุงหนวก
นี่ไงเบอร์โทร
นี่
ถ่ายเบอร์โทรไว้หน่อย เผื่อมีคนสนใจ โอเคครับผมขอบคุณมากครับลุงเดี๋ยวผมจะชิมว่าอร่อยไม่อร่อย มาเอาขาหมูหาย
อยู่นี่
อ๋อ โอเคนี่ ใส่ลงไปเลย ใส่ใบกระวานลงไป พอ ใส่เข้าไป
อุ้ยไออะไรนะพริกไทยเม็ด
พริกไทยเม็ดใส่พอประมาณ พอเม็ดผักชี
มันหั่นปลาเลย
แค่นั้นแหละ
ผักชี
ตุ๋นผมจะตุ๋นประมาณสัก2 ชั่วโมง
อ่า
พอตุ๋นเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอามาทอด
ระหว่างรอ
ระหว่างรอก็เดี๋ยวไปกินกล้วยปิ้ง น้ำจิ้มผมก็นี่ครับผมก็เตรียมไว้แล้วนี่พริกขี้หนูสวนรากผักชีแล้วก็กระเทียมนะแล้วก็มีมะนาว
มะนาว
เดี๋ยวก่อนไอ้เหี้ย
หรือ เกือบ
ลืมใส่หอมหัวใหญ่
โอ้ ดีนะมันวางอยู่ข้างๆ
นี่ หอมหัวใหญ่ใส่ลงไปแล้วผมจะใส่นี่ไปด้วย
เรียกพริกอะไรพริกเหลือง
พริกเหลือง ผักแก้ม
ครับ
กับผักก็ส่วนผักก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะ
ครับ
ขาหมูเยอรมันนี่นะแบบว่าเป็นที่แบบบางร้านนี่นะโอ้โหหยิบขึ้นมาเคาะได้ปังปังปังเลยอ่ะอันนี้ก็อย่ามาลองทำให้ดูส่วนในหมูกรอบเดี๋ยวเอาไว้
ครับ แต่ของเรามันใหญ่อาจจะทอดยากหน่อยนะ
อันของเรามันก็เน้นเอาใหญ่ไงเนี่ยจริงๆแล้วออกมาเราก็ต้องมาตักเอามาผึ่งแต่จริงใส่เตาอบก็ได้แต่เราไม่เอาเพราะว่าเพื่อนๆบางคนไม่มีเตาอบนะ
อ่า
จริงไหม
จ้ะ
เราก็ไม่ต้องอบเราก็ทำแบบนี้ให้เพื่อนรู้ไปเลยให้เพื่อนเห็นไปเลยถ้าเราไปอบเพื่อนเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูไม่มีเตาอบทำไงวะอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราต้องเห็นใจคนที่ไม่มีเตาอบด้วย
อ่า อ่า
ส่วนคนที่มีเตาอบก็ทำไปนะหรือจะทำแบบนี้ก็ได้นะ
ครับ ครับ
ส่วนเตาอบจะใช้เดี๋ยวจะเอาลองมาใช้ให้ดูว่ามันใช้ยังไง
เพราะผมก็ยังใช้ไม่เป็น
ก็ยังใช้ไม่เป็นเหมือนกันอยากจะลองเหมือนกัน
กล้วยปริง
ถ้าปิ้งเนี่ยชอบนะชอบกินนะ ราดไปเลยนะ
อ่า
รับรองว่าซิ่งนี่
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวเราไปชิมกัน
ของลุงเขา
อ๋อมึงเหรอ กูกะปิดคลิปตรงนี้เลยนะ อร่อยอร่อย ไม่เห็นก็เรียกซื้อได้
ครับ
รอ
นี่ครับผมแน่พี่ก้องก็เอ้ยไอ้เหี้ยกำลังอุ้มลูกอยู่นะครับบอกเอ้ยกูลืมใส่เกลือ อ๋อ แหม เกลียดคำนี้มากเอ้ยไอ้เหี้ยอ้าวเฮ้ยอะไรของเขาเนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างเอ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย ครับ
สวัสดีครับมากินขาหมูพี่เปล่า มาเลย ทำน้ำจิ้ม
อ่า
ซีฟู้ดอ่ะ
ซีฟู้ด
ไม่มีอะไรมากพ
ครับ
ริกขี้หนู
ครับ
สวน ปัง
อ่า
ช่วยแบบว่าให้พริกมันละเอียดง่ายใช่ไหม แล้วใส่พริกเหลืองด้วยนะ
ครับ ใส่ให้มันเป็นสีเฉยๆอะ
ก็ส่วนปริมาณมากน้อยก็ตามแบบว่ากะเอาพอดีพอดี
แล้วแต่ชอบนะ กระเทียม
กระเทียมครับ ให้มันไอ้นี่หน่อยมันจะกระเด็น นั่นไง ให้มันแตกก่อนนะ ไม่งั้นมันกระเด็นแน่
กระเด็นไปยัง
ไปแล้วนะ แต่ดูเด็ดูยัง
ยัง
มาดูเด็ โคตรหอมเลยเพื่อนเลยน้ำซุปเรียมมาปรุงไว้เอามาปรุงที่หลัง แต่หอมมากนะ
อืม
หอมจริงๆเพื่อน อีกแป๊บนึงก็ได้แล้ว
ครับ
เดี๋ยวผมก็จะ เอาออกมาพักไว้ให้มันเย็นเฮ้ยลองใส่เม็ดผักชีไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้ผมลองนะนี่ไหม
ใส่เพื่อ
ลองดูนะ
เออ
ผมลองนะเพื่อนแต่เดี๋ยว
ไม่ต้องใส่ อร่อยเดี๋ยวบอก
อร่อยไหมอร่อยเดี๋ยวบอกอีกทีนึง
ปลา
4 ช้อนเลยก่อนน้ำตาลใช้น้ำตาลปี๊บไปเลย1 ช้อน เดี๋ยวเราใส่น้ำซุปไปหน่อย ผงนัวเขาอะ อันไหนเดียวพอ
โอ้ย
แล้วก็โคเลโคเลโคเล โอเคแล้วก็รอ เดี๋ยวผมจะเอาพวกนี้ไปล้าง
โอเค
นี่ ตีนหมูเยอรมัน
ตีนหมูภาษาเยอรมันว่าอะไร
ฮะ
ตีนหมูภาษาเยอรมัน
ก็ตีนหมู
<laughs> ญี่ปุ่นปะเนี่ย
ต้องทิ่มเพื่อน ต้อม ทิ่มไปเลย ทิ่มเท่าที่อยากจะให้ฟู ยิ่งเยอะยิ่งฟู ทิ่มหนักมันโอ้โห ทิ่มไม่ทั่วเพื่อนๆ
ทิ่มแต่ตรงหนังใช่ไหม
แล้วก็วางไว้ให้มันสะเด็ดน้ำให้มันเย็นแต่จริง
อันนี้มันต้องใส่น้ำส้มสายชูอะไรปะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องอ่ะ
หรือจะเอาไปแบบว่าเอาไปอบก็ได้นะ
ครับ
แต่เราไม่อบ เพื่อนจะได้ทำตามได้
อ่า
มันจะได้ออกมาเหมือนกันไง เดี๋ยวส่วนไอ้เตาอบเดี๋ยวจะไว้ทำให้ดูทีหลังนะ ที่มันเลยเยอะๆแต่แค่นี้ก็ หอมแล้วนะว่าปาดจิ้มน้ำจิ้มเลยดีกว่าไหม
อ่า มันก็สุกอยู่แล้วนะ test test test
แค่นี้พอ
อืม กล้องไม่ต้องทอดแล้ว
อ่ะ
ไม่ต้อง
ต่อไปเป็นขาหมูตีนหมู อันนี้ไม่รู้นะอันนี้ลองทำดู ตีนหมูเยอรมันอาจจะดีกว่าก็ได้
ของดีพี่ก้อง
โอ้ ไหน
นี่
มันหลุดออกมา พอ
เห็นปะ พอไม่ต้องทอดแล้ว
ไม่ต้องทอดหรอครับเพื่อนๆกินเลยไหม
เฮ้ย
เดี๋ยวผมจะผึ่งพัดลมครับ
ครับ
ให้มันเย็น
ครับ
จริงมันใหญ่ไปนะ
อืม ไม่รู้
ไม่ดีเพื่อน
ไม่ดีต้องเล็กๆหน่อย
ต้องเล็กๆหนังมันจะหุ้มแบบว่าแล้ว
ครับสวย
มันจะสวยกว่านี้นะ
ครับ
ผมก็สองคนกับจีตัวก็มีโครงการ
เฮ้ยคนละครึ่ง
ไม่ใช่
อ๋อ
ก็ว่าจะทำข้าวขายกัน
ครับ
จะก็ยังคิดดูว่าจะขายอะไรดีข้าวอะไร
กะเพราอะไรเงี้ย
จะเป็นกะเพราหรือเราจะขายไก่อย่างเดียวกะเพราไก่
อ่า อ่า
ไก่ทอดกระเทียม
อ่า
แค่นี้จะได้ไม่ต้องเยอะแยะ
ครับ ใช่
เดี๋ยวก็จะไปนั่งคิดกันอีกทีนึงก่อนแต่ว่าเปิดแน่เร็วๆนี้นะ
ครับ
ก็ ตอนแรกก็จะส่งเองก่อนทำที่บ้านแล้วเอาไปส่งนะ
อ่าเดี๋ยวก็เอาเข้าองค์เข้าแอป
แต่ล งเพจถ้ามันดีค่อยเข้าแอปนะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงต้องลองดูนะเพื่อนๆนะ
ครับ ครับยังไงก็ฝากอุดหนุนกันหน่อย
ถ้าเพื่อนๆ ฝากเพื่อนเอาหนุนด้วยไม่แพงครับกล่องละ100
ครับ
200พอ
เฮ้ย
แล้วก็กะไม่เกินให้ไม้มันไม่เกิน50 บาทหรือ40 บาท
อ่า
จะต้องรอ
แต่ถ้ามันเข้าแอปมันก็ต้องบวกเพิ่มอีกแอปมันหักอะไร
เราจะมาลองคำนวณดูก่อนว่าให้มันถูกที่สุดอะ
อ่า ครับ
ผมจะเพื่อคนแบบว่านะ
อ่า
คนงานอะไรนะทำงานบางทีรายได้ไม่เยอะ
ครับ ครับ
โดนค่าข้าวไปโอ้โหวันหนึ่งก็เท่าไหร่แล้ว
ได้
อย่างมื้อละ50 3มื้อก็150ไปแล้ว
ได้
ตั้งน้ำมันไว้รอเลย ก็แนะนำให้ใช้น้ำมันแบบว่า มันใหม่นะอย่าไปใช้น้ำมันเก่านะมันไม่ดีน้ำมันเก่าก็อย่าเปลืองน้ำมันหน่อยนะแต่ถ้าทำเยอะหลายชิ้นมันก็คุ้มอยู่
อ่า
แต่เวลาเราไปซื้อที่มันแพงไม่ต้องไปเสียดายตังค์หรอกเฉพาะขาหมูอย่างเดียวก็เท่าไหร่แล้ว
ใช่
อันนี้ ขาหนึ่งประมาณ2 โล
2 โล
2 โล 2 โลกว่าเอาใช้ขาหน้าแบบว่าชิ้นเล็กๆพอดีที่เขาทำกันนะ
อ่า อัน อ่า ครับ
อันนี้แบบห้าวไง
อ้าว
พอดีร้อนน้ำมันเดือด
แล้วต้องทอดไฟร้อนหรือไฟอะไร
ให้น้ำมันมันร้อนก่อนไง นี่เป็นกระทะคู่บุญเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่แล้วมั้งกระทะใบบัวใหญ่แล้วตัว
อ่า
คิดว่าอยากจะซื้อมาเพราะว่าเวลาเราออกไปทำกับข้าวข้างนอกอ่ะ
อ่าทำเยอะ
เราทำเยอะๆแบบบางทีจะไปทำแจกนะเตาแก๊สก็ถ้าใหญ่มันก็จะดีนะแต่นี้ไม่เป็นไรเรามีทำเท่าที่เรามีนะ
ๆอันนี้แบกไปไหนมาไหนได้
เดี๋ยวเราไปนี่จะทำแบบว่าแบบตั้งโต๊ะบนนี้เลย
อ่า
ให้มันดีๆหน่อยก็ต้องค่อยๆไปเรื่อยๆขยับขยายไปทีละนิดหน่อยเพราะเงินเราก็ยังได้รับไม่กี่บาทเอง
ครับ ครับ
รับมาก็ไม่พอใช้
<laughs>
ไอ้ค่าซื้อกระพงกับข้าวมาทำคลิปก็หมดไปแล้วนะ
เออ
นี่
นี่อ๋ออะไร
เนี่ยใจ
จะเอาใจฟอร์มาแล้วนะ
แต่ถ้าจะใจอย่างเดียวมันก็ อย่างว่าแล้วเพื่อน
<laughs> ครับ
ยุคเศรษฐกิจสมัยนี้นี่น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมรอตีนลงไปก่อนตอนนี้เด็กก็เริ่มมาเล่นการเด็กในโรงเรียนเล่นแล้ว
เออปกป้องเรียนไหนปกป้อง
โอ้ยป้องก็ต้อง
เรียนนานาชาติ
โรงเรียนวัดสิวะ เรียนไหนก็โรงเรียนเหมือนกันแหละ
ได้
นะเรียนไหนก็ช่างขอให้มันเป็นเด็กดีเป็นคนดีก็พอดูอย่างไอ้ตัวให้เรียนอะไรมา
เคหะชุมชนลาดกระบัง
เรียนไหนก็เหมือนกันเนี่ย
แหม
ไหนกูไม่ได้ใส่หมวกวะ
โชว์ทรงผมไงยังโอม
มาดูเป็นไอ้นี่มาเลยนะจะเริ่มที่ตีนหมูก่อน
อยู่ไกลๆก่อนแล้วกัน
โอ้ย
ไปไหน ไม่หลีไฟก่อน
จะเข้าไปยังไง
กัปตันอเมริกา อุ้ย โดนยิง
นี่ดูเป็นไงเห็นไหม
อ่า
โอ้ยิ่งจิ้มเยอะมันก็ยิ่งจะฟูอะ
ครับ อันนี้ไม่ได้ทายน้ำส้มสายชงสายชูอะไรนะ
ไม่ทาไม่ทาขาหมูเยอรมันโอ้โห เริ่มแล้วเนี่ย
ครับ เดี๋ยวเราก็อันนี้พักแล้วก็เอาน้ำมาทอด
ใช่ใช่ใช่ เราค่อยมาทอดอีกทีนึง
ครับ
ผึ่งไว้ให้มันเย็นนะ
ครับ
เอาละต่อไปจะเป็นชิ้น
ว้าย
โคตรเฟี้ยวอ่ะน้องๆเราดูนี่ เดี๋ยวไปทอดอีกทีนึงมันก็จะฟู
ครับ ก็รอ
ไม่ได้เดี๋ยวผมขอปิดไว้ก่อนแล้วกัน
ครับ
เพื่อความปลอดภัย
<laughs>
โอ้แล้วชิ้นเล็กแบบนี้เห็นไหมมันทอดง่ายนะ
อ่า
ผมว่าแนะนำเพื่อนๆเอาตามชิ้นเล็กๆพอ
เอาขาหน้า
แล้วดูด้วยถ้าหมูได้ข้างขวาข้างขวาเพราะมันจะใช้ออกกำลังกายบ่อย
ทางซ้าย อ๋อ อ่า
แล้วกล้ามเนื้อมันจะแน่นมันจะตึง
เนื้อจะแน่น เอา <laughs> เป็นตุเป็นตะ
ยัง มันก็ตึงๆประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปพักไว้ก่อน โอ้โหได้หอมเชียวเพราะรอบนี้ผมจะทอดไฟร้อนจัด พอมันร้อนฟูๆลงไปมันปุ้งเลย
อ่าโอเค
แต่ไม่รู้จะเป็นอย่างที่คิดหรือเปล่านะ ต้องลองดูอันนี้ผม
<laughs> แต่เพราะนี้เราไม่ได้ผึ่งลมไม่ได้ผึ่งอะไรเยอะไง
ก็ไม่เคยทำนะเพื่อนๆก็ลองดูครั้งแรกเนี่ยเห็นไหมเพื่อนกว่าเขาจะทอดมาขายให้เราได้แต่ละชิ้นนะ
ใช่
ถ้ามันแพงหน่อยก็ให้เขาไปเถอะ
อืม
ขั้นตอนมันเยอะนะ
ครับ
บางทีมันก็ง่ายมันก็ต้องตามขั้นตอนอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวเราก็รอก่อน
ครับ
ชิ้นเล็กไปก่อนลองดู
ไม่กระเด็นแล้วมั้ง
ไม่กระเด็นแล้ว เห็นนะ
ของแล้ว ไม่ หอมเลย
นะ ไง
ไง
นะ
อ่า
พอแล้ว โอเค เดี๋ยวไปจัดลงจานครับ รับรองว่าซิ่ง
เฮ้
ขาหมูเยอรมันทำที่ร่มเกล้าเสร็จแล้วนี่ผมแถมไอ้นี่ไปด้วย
อะไร
ไอ้หมูเยอรมันนี่ครับผมโอ้โห
นี่ ชิมชิมเอามีดหั่นนะ นี่ เป็นไง เป็นไงฮัลโหล
ดีอ่ะ
<laughs> ดีปะ
น้องในมันนุ่มๆอ่ะ
แต่เราต้มมานาน นี่โอ้โห เฮ้ยไม่ธรรมดาเหมือนกันนะเนี่ยเชฟ
น้ำจิ้มคือดีอ่ะ
เป็นไง ฉ่ำๆเลยนะ โอ้
ผมนึกกินทั้งครอบครัวเลยเหรอ
ครับ ไม่หมดด้วยดูทรงแล้ว
แกมแบบเจ๊กฮวยนะ เย็นๆนะ ผมว่าโอเคนะ
ครับ
ผ่าน
ครั้งแรก
ครั้งแรกอะแต่ว่าผ่านโอเคใช้ได้เลยอยู่ที่น้ำจิ้มเราด้วยถ้าหนังถ้าใครมีวิธีทอดกรอบกว่านี้นะเฟี้ยวเลย
ครับ
อันนี้ผมเอาขึ้นเร็วไปเมื่อกี้กลัวไหม้ไง
ครับ
แต่โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับผม
ครับ
ว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับผมที่ ติดตามที่ให้กำลังใจพวกเรามาโดยตลอดนะครับคลิปนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย